ลงไปลงก็ พอจะลงให้ค่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสกูสุคนเบิร์ดทุกหมองทุกบอลจ้ามื้อนี้กับพบกันกับเจออรอเซ่คือเก่าจ้าและกับเจซีจ้า
จะลงให้นะ ลงลงให้นะสามโลเจ้าน่ะ ขอให้ทำให้ค่ะ
มื้อนี้กับ พบกันในมื้อวันพุธจ้า อ่ามื้อนี้แม่นขึ้นมาอยู่คฤหาสน์ของลูกอ้วนจ้า มาหาเจลาน กับฝนตกลิ้นพี่น้องเอาเดินเจลานเข่ากันเลยสิลงไปสวนสิพาพี่น้องลงไป ลิ้นอยู่สวนจ้าไปเบิ่งสวนเจลานนำกันนะจ้
โอ๊ย
ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายบอกคะ
า
เขาคืองามใช่บอก
ค่ะ
ค่ะ
เออแม่นอะไรออร่ากับออร่าลี่ล่อ
ท่องท่อง
นี่คืออันนี่คืออัมนะ
อุ้ยข่อยคืออ้วนแต่คะแก้มโวกโวกค่ะ
นี่คืออัมโบ
อุ้ยข้าวต้มมัดข้าวต้มมัด
ไปไป
ไปพี่น้องไป
ใช้อะไรอุปกรณ์กัน
อ่าพ่อกันอยู่สวนจ้า
ไปลกต้นหอมกันนะพี่น้อง
ชุดนี้เลยบอกคะ ชุดนี้เลยนะคะ
จ้า
ค่ะสุดนี้สุดนี้กับสุดนี้ค่ะ
ค่ะชุดนี้ค่ะชุดนี้ค่ะ
<laughs>
เชิญค่ะ
อ่ะปิดแล้วเหรอ
เชิญเสด็จจ้า
ยังค่ะ
นั่นอันใส่ต้นหูก่อนฉันโบเวอร์ฉันใส่ต้นหูโบเวอร์
ยืมยืมมานี่นะ
จ้าลูก
ลุงก่อนกับมาได้ดินสีเขียวนะคะ
อ้วนกลับมาในชุดสีเขียวจ้า สีลงสวนพร้อมกันพี่น้อง
พ่อใหญ่อ้วนสวนผักเน่าเด้อพ่อใหญ่อ้วนสวน
<laughs>
ตะกี้ลูกอ้วนคนสวนเดี๋ยวนี้ลูกอ้วนคนสวนผักเนา
ผักเน่าเด้ อ
ผักคนตายเหมือนพี่น้องเอ้ยบริขายแล้วเออ
ตักละกันฝนตกละกันเปื่อย
คนมันตกเนาะ ปลูกกันลำบากนะคะช่วงนี้สีผักก็เป็นราคาบ่มีคนซื้อพร้อมอีกแถมมะนาวอีกนะคะ พร้อมเลยบอกคะพี่นางไปไปไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
สวย
น้ำหนาพระทางไป
ไป
มันมีร่มนะจ๊ะ
ไปพ่อกันที่สวนพี่น้อง
นี่กันยากลง ใครอ่ะ
สามสาวดาวยั่ว
ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะคะ ฝนตกยิบยิบหน่อย ค่อยๆเบาเบา ตกบ่เศร้าลมเย็นลังลิ้นลงเลย
พวกเรา ทุ่มเทกับการงานค่ะ ถึงจะเหม็นขี้หมูก็ตามค่ะพวกเราก็ต้องทนค่ะ
คอยพร้อมกันกับเอื้อยไปสวนเก็บผักก่อน เพื่อสิได้ปงซ่อนเงินนั่นมาซื้อกินนี่แล้ว อ๋อ ผักกับเบิร์ดแล้ว
ต่อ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 
เบิร์ดแล้ว
โอ้ นางเออโอ้ยเหมือน
ของเขา
โอ้ยยามาลาบอก
เออ
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาสงวนลิขสิทธิ์นะคะ
เอออันควรอ่ะเออเนี่ยได้
วู้เย็นจังเลย เย็นสดชื่นจังเลย
สดชื่น
ยันยันหน้าย่วยได้พ้นหำพี่น้อง
<laughs>
บ่ต้องห่วงเลยหน้า
จิล่านะย่านจะ ย่านหน้าย่วยออกพี่น้อง
หน้าของแท้บ่ต้องห่วง
สุรตีกันลามลาม
ลากดิน
มัดก็ไม่ไหวอยู่แล้ว
ยำลากขี้ตมอยู่นี่ สมุทรสันตลาดตึมเลยใช่ไหมได้เนาะ
ฝนกระตกอันนี้นี่อยู่ค่ะ
บรรยากาศนะเขากับการหาอะไรตะกะแตนพุ่นนะเฮ้ย
คู่มือเดี๋ยวผมมีตะกะแตนให้ไล่เลยโอ้ยไล่
กูมือนี่บ่มีตะกะแตน
ไล่ผู้ชายค่ะ
หาอะไรคูบ
มีแต่จิ้งเลนเฮ้ยอยู่ในตู้มีจิ้งเลนหลายๆ
โอ้ ยสวนยังจะมาเป่าแป่นแต่อีเอี้ย
ฝนถล่ม ปลูกไม่ได้ฝนถล่ม
สวนนั่งกับแป่นเป่าเป่าแป่นค่ะมันเปื่อยตายหรือว่าเก็บขายเบิดบ่ฮื้อเท่าใด
ใช่
สวนผักนางกะบ่คือ ตะกี้ได้พี่น้องมาตอนนี้กับแป่นร่นจนอยู่เลย
มันปลูกบ่ได้พ้นถล่มเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยดอกบัวนี่อีห้ามมึงมาเบิ่งไง
จะได้ดอกบัว
งามค่ะ
น้ำหามได้ยามมื้อเช้าในบ้านบ้าน
โอ้พี่น้องเอ้ยดอกบัวนะ
อืม
สีชมพูวันเวล
สวยมากเลยเห็นไหม ลี่หลอนอยู่นะคะ
งามเนาะ
อ๋อ
ขี่เหือเนาะ
ไม่มีเรือ
อืม
ยามเช้านะบานอมชมพูยามแดดเอานะ
อย่าคืออันหนานั่งลานนี่ดอกบัวนะสีนะคือกัง
อืม
กับสีสุดอีกค่ะ
<laughs>
โอรส
อุ้ยมังหุงกระซุกบ่เฮ้ย
กำลังเหิมค่ะ
กำลังเหิมปิดเลย
แล้วนะ
ตรุบ <laughs>
ฝนมันยาดใส่
ครับแต่
คือเลยเฮ้ยสีเขียวหมดเลย ฮะดิ
สาวงามต้นละกอ
คือนะเจ็ดสีนะคือคือ
คือยังเลย
คือสาวบังหุง
ตามมาลูก
สาวงามหัวหอมเจ้าค่ะ
ทั้งนี้แหละสาวนางงามหัวหอม ได้บรรทุกอย่างจ้า
นางงามมะละกอ
เอาสิ
นี่จะหลบกันนะคะ ฉันถอนขึ้นมาก่อนนะคะ
ฉันต้องถอดเกิบใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ต้องเหยียบเลยนะแปลงผักนี่ก็ได้
เหยียบไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ใช่นางแปลงผักเราแหละ
มันไม่ออกแล้วตั้งใช่นะ
แล้ว เราก็ต้องม้วนขึ้นมาหน่อยนะยันมันเหยียบค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็หลบแบบนี้เลยใช่ไหม
เฮ็ดคือโลกาเนี่ยบ่
เดี๋ยวมันมันมันซ้ำหมด
อ้าว
เดี๋ยวขายไม่ได้ราคานะ
เหรอ โอ้เธอคือเห็ดแห้งครับ
ก็เขากำหนดไว้แล้วไง
แล้วก็มี
มีเทคนิคเหรอ
แรงฉันก็มีท่าน ท่านทำแรงแต่ว่าฉัน จับเบาๆ
เอา ฉันจับเบาๆแล้วหลุดปุ๊ดเลยนะ
เอ้ย
<laughs> เวลาฉันจับเบาๆฉันต้องจับแน่นๆสิฉันจับเบาๆแล้วหลุดปุ๊ดเลยนะ ยันปอกหลุดเดี๋ยวปอกหลุด บ้าอะไรอ่ะ หอมบอกค่ะ หอมบอกค่ะ
ป้า
หอมจ้าหอมจ้า
อะไรเธอโลกอีหยังผมสิว่าแล้วมึงโลกหอมบ่ล่ะ
ลกบัว
โลกบัว
ป้าตัวมันเริ่มเพิ่มนิดนึง
ไหนนี่เหรอ
ก็กระดงเด็ก
เนี่ยคือบ่เอาเบิร์ด
หยอด
อะไรไงเนี่ยสวยอยู่นั่นน่ะสองต้นนี่สวยสามต้นนี่สวยนะ
เหรอ
สวยสุดในตำบลแล้วนั่นน่ะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยมันเหลือเลือกแล้วมันเบิร์ดแล้วค่ะ หอมนั่งก็ได้
ก็พ้นถล่มมัน ได้ซัมนี่
เออ เราก็จะเข้ากันกับชุดนะคะสีเขียวสีม่วงสีเอียงค่ะ
สีฟ้าฟ้า
ชุดลกพักของเฮากระไดสีงามแน่จักหน่อยมื้อนี้นะคะลกพักขี้ลายก็เลยต้องแต่งตัวสวยๆค่ะพี่น้อง
ให้มันกลมกลืนกัน
เออ
พักทีแรกก็ต้องให้คนลกสวย
แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นตะเวนนะคะเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ยันว่างไอ้
สงสัยจะมีผู้ชายว่ะ
ไหนไหน
ผู้ชายลงมาฉี่
หรอ
นู่น
ค่ะ
เสื้อสีแดงแวบๆนะ
ตอนนี้ก็จดจ่ออยู่ผู้ชายลงมาเหี่ยวค่ะ
สีมาให้กูแน่กูสิไล่สด
น่าจะใหญ่อยู่นะเนี่ยดูลักษณะท่าทางแล้วเริ่มเทิมเลยนะคะนาง
ยังไล่สดเราได้เปิดกล้องนะบ่
เออ
ว่าอะไรว่าไล่สดโอ้ย
มันนอกมันนอก
ล้างหูก่อนบ่
บันนอกบันนอกซุมเดอะแมนคันทรี โอ้ยตันดัง ก้มไล่ผัดหายใจบ่ออก
เมื่อคืนนี่
นะอ่ะมาติดจะเถื่อกูนี่
ลมจะขึ้นสมองบ่
กูสิไล่ไปให้ร้านกูเบิ่งกูลกพัก
จนได้กินยาเมื่อคืนนี่
เขาโทรมาบอ
นะเขาหายไปสามโหล
มันเป็นเรือแล้วบ่เฮ้ย
บ่
บอกเอาบรถรถไฟกับเฮ้ย
สิไล่สด
เออ
รถไฟกับยัดเยียด
เฟซบุ๊ก
เออ
ไปเลยค่ะ
เหรอวะ
อยากก็เอาไม่เอาก็
ของไม้มาสั่งซองแต่ว่าไปซี่
จ้า มันมีแค่นี้ก็เอาไปแค่นี้
ค่ะ
เอามาก็แล้วแต่ จะไม่เอาไม่เอากลับบ้าน
ไปเลย ลงมาเก็บ
พอแล้ว
นะครับ ไปทางใดเลย
เอาก็ไปแล้วแหล้วผู้ทางไหนทางสวนทางเจ้า
บ่แล้ว กูจะสู้โลกโลก
เออ
เออ โลกเอ้ย
เมื่อละพ่อแล้วข้างนางล่างนะ
เดี๋ยวนี้นางเอกนางเอกประจำช่องกำลังเก็บผักป้า นางเอก
แค่พักน้ำกันพี่นาง
อ้ำ นางเอกอ้ำอภัสรานุ่นวรนุช
นุ่นก็ขึ้นมางิ้วอยู่น้องเลยจ้า
แล้วก็ แล้วก็ยุ้ยจิรนันท์มโนเจม
อ้ำกับอ้ำโบค่ะ
อันนี้อ้ำนี่ได้ได้อ้ำอ้ำอ้ำนี่อ้ำ
ยุ่ยกับยุ่ยยุ่ยยุยี่
อ้ำอึ้ง
นางอ้ำกำลังเก็บผักอ้ำโบ
อ้ำโบ
อ้ำโบกำลังเก็บผัก
ฉัน ฉันนั่นเกี่ยวขึ้นมาไว้ก่อนนะคะ
หอม
กับน้องนุ่น
กับน้องนุ่นน้องนุ่นกำลังเก็บ
นุ่นนะเบาวิวค่ะนุ่นมันมันจอยแห้ง
นุ่นนุ่นบาวิวนุ่นนุ่นบาวิว
อ่า
<laughs> พอแล้วนี่นะ
นุ่น นุ่นงิ้วนุ่นงิ้ว
เอาไปเลย นุ่นมึงอยู่ในเจน้องนี่
นุ่นเมื่อกี้นะเจน้องอันนี้น้องกระปุกลุก
กระปุกอันกระปุกอันปลาร้า
น้องกระปุกปลาร้ากำลังย่อ
ปุกประแดก
น้องกระพุกที่ว่าเขาต้มมะเขือมูนี่
อัน กำลังย่ออันอันพักปุกปลาร้านี่กำลังย่อพักเด้
อ้ายางฉันจะ
อพี่น้องเออ
คนทำยางจะเริ่มยุ่ยแล้วนั่นจ้า
พอหรือยังสองโลน่ะ
พอแล้ว
พอไปไปเก็บของลุงอ้วน
เฮ้ยบอกไปลบของเองบ่เฮ้ย
ยัดเยียดเขาเอาแค่สองดอลลาร์ให้สามไปเลย
วันนี้กูจะไป
เฮ้ยเอาก่อน
ไปเก็บพักคนใหญ่อ้วนคนใหญ่อ้วนคนสวย
เอาไปอันนั้นบ่
คนอ้วนดารา
อยู่ไหนเลยเฮ้ยสีซ่านอยู่นี่
คนหล่อ
ใช่
ยูทูบเลยสีซ่านยูทูบ
แต่ว่าพักหนาวแล้วพักคนใหญ่อ้วนนะเทวดามา
แล้วก็จะไปเก็บของลุงอ้วนต่อนะพี่น้องเอ๋ยของเจล่านี่หมดแล้วค่ะ
อามาเนี่ยไม่ค่อยไปสอบนะ
หมดแปลงแล้วค่ะ
ไปล่างท้าเนี่ย
มามาเฮาสามคนทำมาล่า ใจอยากปลูกผัก
มาเลย
ก็มาเลย
อ่า ลกของลุงอ้วนต่อนะคะลกเลยใช่ไหม
เออ ลกหมด
หมดเลย
บนนั้นนี้
บ่แล้วลกสามโลบ่อื่นจะลกไป
โอ้ สามแล้ว
เดี๋ยวนี้กล้วยกำลังสิกินก้าเด้อพี่น้องกล้วยกำลังสิกินก้า
ต้องเลือกบ่ลุงอ้วน
เออไม่ต้องเลือก
ลกเปลี่ยนไปเลยติ
ลกเปลี่ยนไปเลย
เอาย่านว่าตัวมันงามตัวบ่งาม
บอ
ติดช่างอะทั้งกีดินนี่คือสิได้หลายโล
ว่าย
เนาะ แม่ค้ากับตัดสิมาซื้อเธอเดียว
ยิงล่างนี่นะนั่งล่างนะคะ
ล่างล่างพัก
เจร้านไปล้างผักก่อนแล้วค่ะ อันนี้ก็มาหลกของลุงอ้วนสามกิโลค่ะกิโลละ
หมื่นห้า
หมื่นห้าค่ะ
กิโลละหมื่นห้า
ไม่แพงค่ะไม่แพงค่ะ
ปิดจะได้ระบาดอีซี ปิดรถบ่
สีฟ้าปีนี้ยังจะไล่สดเออ
อืม
ขันไล่สดผัดจากปีด กระทายหัวขนาดนี้
อันนั้นกับน้องป้าน้องป้าน้องป้าพอดีอ้วน
สามโลสามโล
ใครอยากได้ป้า
เฮ้ยทางนี้มันเหี่ยนี่บ่เผาลงมาปะนี่ให้มาลงสิปะ
ไปพอพัน บอกเอาไปคนการป้ามันเห็นแล้วก็เอาเบิร์ดทัน
ทำมาเลยบ่
เออเอาตามตาม
จ้าจ้า
ตามเจ้าของสิคะพี่หญิง
จ้า
เอาแต่ตัวงามตัวขี้ไล่ค่ะ บ่ได้ขายแล้วเฮ้ย
เนาะ
ตามเจ้าของฟาร์ม
ขี้ไล่กับมีหีคือกันเด้อ
อ้าว บัดสิว่า
กี่ไร่กับมีฮู
ไม่นะ
ขี้ไล่กับมีหูนะจ๊ะ
เด้อ
ไม่เอาแต่ตัวสวย ป้าตัวนางงามลงพาคือมาอ่านจังป่าถือว่าพี่น้อง คืออ่านจังป่า
เรามาในชุดแบบ
ฝนตกไอ้ก็ยังกล้าแก่
เย้ยฟ้าท้าฝน
ซึ่งน้ำจะเก่งไอ้ยังลอยมาหา
ใส อารมณ์ดีเพราะมีความสุขค่ะ
ค่ะ
เบกเอาความฮักผ่านลมผ่านฟ้าอยากมาพบควันตาน้องจะว่าอย่างไง
เงียบเงียบเงียบ
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนมุมก่อนนะคะ
ฝนตกไอ้ก็ยังกล้า
มือฉันก็ หอม เอาตรงแจมันนี่ก็พอ
เออเอาไปแจนก็พอ ทำไมทอดที่จะไปจัดเลี้ยงให้เขาคือว่ามันว่า
ฮ่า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 
<laughs> เอาแล้วนะเดี๋ยวได้ค่ะจะได้ขายหลาย แล้ววันนี้เราเป็นพนักงาน
เก็บหอม
เก็บผักเก็บหอมนะคะ
ค่ะ
ตัวเหลือคือมือเอาไปยา
เอาไปเลย
พอแล้วค่ะ
ไปค่ะ
บาย
ไปล้างหอมกัน
นี่ ล้างหอมกันมาดิค่ะพี่น้องคะ เอาเป็นว่าเสร็จค่ะของลุงอ้วนก็เสร็จ ออเดอร์ไม่เยอะค่ะนิดหน่อย
เดี๋ยวฮีอัมซอ
<laughs>
อ้ามกำลังล่างพักอ้าม
สอบแล้วบ้านนี่อะไรอะไรให้ดูนะ
และการ
ไปแล้วแหละแต่ก็มีส่งแล้ว
นุ่นก็กำลังล่างพักนุ่นกัน
ดีดีดี
น้องฝนตก ฝนตกหนาว นอนโกกแล้ว
จับตัวเอาไปกลาง การบริษัทที่รถใหญ่ลงมาแล้วเฮ้ย เด็ก
นางไปใจมาใจกันยากนะนางบ่มีโลกแล้ว
เอาหลอก
ทำไมโตสิทีในล่างหน้ามาจะลงมานะ มาเอกเธอคือใครที่เทคตอนคือ นี้ก็คือหมดละแล้วเอ้ย เป็นดีลุง ดีลุง ดีเป็นลืมไปว่า สถานมันก็ล่ามากสถานมันก็ล่าใช่ครับเป็นลืมกัน
โอ้ยไม่เขาจะตายหาเนี่ยไม่จะตายเนี่ย
ร้านหันหน้าครับทั้งคู่
วิธี
คนบ่ได้เปียกสิจ้าบ่
มา
เรียก
แล้วก็ฟาดมาเป็นวิธีเหตุนะ เกือบสิตาย เอา รับตาบ่ตายไปจ้ะ นะก็เคยเห็นกระตือ
จังบ่ได้กินแหนงแทงใจ
ได้เบอร์สามโลของเองนะ บ่ได้กับบ่ได้
อันนี้นะ
หวั่นไหวนะไปลกเอาใหม่นะพักเต็มนาน
ได้เลย
นี่นางนั่นนี่
อืมในควง
ตานั่ง
มึงชุกก็คือมานั่งเทิงถูกปะ อีกทีมัน
ตอบพักต่อกับโอ้ยนมฉัน นมหน่อย
น้ำหก
เฮ็ดแล้วก็ต้องมาสอบนะคะ สั่นไม่ค่ะกะติค่ะ
อืม ไม่สวยเขาก็ไม่เอา
อ่า โลกกับถือๆนะคะ
เหมือนกันกับคนนะจ๊ะไม่สวยเขาคนก็ไม่ชอบ
ไม่สวยแต่ไม่ว่างค่ะ
เจี๊ยบ
โอนให้ฉันแล้ว
บ่
เอา กูว่าเอามึงเอาไปซะเด้อ
เออ
มันเหมาะกับมึงไม่สวยแต่ไม่ว่าง
เสียใจไป
ไปตลอด นั่งก็คือสิเงาแล้วค่ะยิงเจี๊ยบก็ได้
เออบ่ได้ไปหานางเนาะ
เดี๋ยวว่างๆก่อน
ยังมือไปกินข้าวอยู่ตรงหน้าเขาเนาะ
ค่ะ
ไปเล่นน้ำหนามอยู่
ให้มันเหือด ให้มันเหือดมันแห้ง
ให้คนลงพักแล้วเมื่อไปหาที่น้ำหนามอยู่ เดินทางเท้าบ่บ่สิ
ค่ะ ฮะ
เดินทางเท้าขวามือบ่
เออเธอก็ลงมาหาฉันก่อนสิเออ
อืม ให้กูบงพักก่อน
แล้วฉันก็จะพาไป
ให้กูบงพักก่อนตามนาน
น่ะจะมือหนักกินข้าวอยู่หนาค่อย
เออนะกูจะไป
นะ โอ้คือตัดออกก็อะไร
พี่น้องเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะตอนนี้ก็สอบภาคปัสกร
พอเวลาลง
พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้นะจ้ากดติดตามคลิปต่อไปของเจซีจ้า
อ่อนเลยเหรอ
จ้า
เป็นอีหยังคะกระบึบกระบึบ
ย่วย
เออนะ
คนสั่นแหละย่วยมาเลยนี่
เออ แบบศิลาลงผัดไผ่อ้ำพามาลามันก็บ่ได้นะเฮ้ยเออ
เนาะเมน
ลาแล้วบ่เฮ้ยลาแล้วบ่
ของนางเอกประจำช่องค่ะ
ลาละค่ะ
ฝากเป็นกำลังแห่งซีแห่งใจให้ทีมงานของเจอเจซีเจล่าและก็ลูกอ้วนเด้อจ้า
โด ย
โชคดีโชคดี
ขอบคุณหลายๆจ้า
เจ้าขอบคุณหลายๆเจ้าสบายดีเจ้า
ลูกอ้วนสวนผักเจรานกับสวนผักลูกอ้วนเจรานสวนผักเน่าค่ะ
<laughs>
ไปละค่ะ